คือเมื่อกี้มันก็มีคลิปปังอะนะ คือชั่วโมงเดียวมันขึ้นทีเป็นแสนวิวเนาะ จากตอนแรกเราดูอยู่ไม่กี่ ไม่กี่ชั่วโมงอะนะ ยังเป็นล้านสี่แสนอยู่เลยนะ ล้านสี่ แล้วปุ๊บปุ๊บอัพไปอีกที เปิดไปอีกทีก็เป็นล้านห้าละ เปิดไปอีกทีก็เป็นล้านหก อืม คือจะบอกว่าถ้า Facebook เขาจะดันคลิปไหนอะ คือบางทีมันก็แบบ มันก็เป็นคลิปที่บางทีมันก็ มันก็เหมือนคลิปธรรมดาทั่วไปอะที่เราโพสต์อะ อืม แต่พอดีมันเป็น เราก็ไม่เข้าใจว่า เอ่อ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นคลิปที่เราใส่คำคมนะ แล้วก็สังเกตว่าช่วงนี้ที่คลิปนี้มันปัง เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราโพสต์บ่อยอะ เมื่อก่อนเราขี้เกียจโพสต์ โพสต์วันละไม่กี่คลิปหรอก แต่ช่วงนี้คือเราพอเราว่างปุ๊บเราจับโทรศัพท์โพสต์เลยไง เราก็โพสต์บ่อยมาก คือต้องขยันอะ สังเกตคนที่มีคลิปปังๆนะ เพจที่เขาโตเร็วอะ เขาจะขยันโพสต์ วันหนึ่งทีแบบโพสต์แบบวันละหลายช่วง แล้วก็วันหนึ่งหลายๆคลิปเนี่ย อืม เขาก็จะนำส่งบ่อย เราก็เลยเมื่อกี้เราก็ทำโพสต์คลิปลงไป แต่ว่ามันก็ต้องเป็นคลิปที่สร้างสรรค์ด้วยนะ แล้วก็เป็นคลิปที่ เอ่อ ใส่คำคมหรือว่ามันได้อะไรในคลิปด้วยอะ อืม ส่วนใหญ่เรา เราคือถ้าเป็นคลิปที่มัน อ่า สวยอย่างเดียวอย่างเงี้ย ไม่ได้มีอะไรในคลิปอะ ภาพสวยอย่างเดียวเนี่ย เราก็มักจะ อ่า เขา การนำส่งมันจะไม่เท่ากับที่ว่าเราใส่สาระอะไรเข้าไปในคลิปอะ ใส่ข้อมูลใส่อะไรเข้าไปในคลิปเนี่ย เขาก็จะนำส่งได้ ได้ดีกว่านะ แล้วก็ ผู้ติดตามเนี่ยก็จะตามมา โอ้โฮ แบบ ก็แป๊บเดียวก็ชั่วโมงละหลายๆพันเลยนะ อืม ถ้ามันมีคลิปปังอะ ดูจากตอนแรกเราเปิดไป เราจะ อันดับแรกเราจะดูที่ผู้ติดตามเลย เราจะเปิดไปหน้าเพจเราก่อน แล้วเราก็จะดูกดดูผู้ติดตามว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเพิ่มขึ้นหลักละ หลักร้อยอย่างเงี้ย เราก็คิดว่า อ๋อ ก็ธรรมดาละ ก็คือช่วงนี้ก็คงยังไม่มีคลิปปัง แต่ถ้าเพิ่มขึ้นทีละหลายพัน หรือว่าหลักหมื่นเนี่ย คือถ้าเพิ่มหลักหมื่นเนี่ย วันเดียวหลักหมื่น หลายๆหมื่นอย่างเงี้ย เราคิดว่า อ๋อ น่าจะมีคลิปหลักล้านวิวแล้วแหละ พอเราเปิดไปดูแล้ว เฮ้ย มันก็มีคลิปหลักล้านวิว คลิปล้านวิว ล้านวิว แล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เรา เราบอกว่าถ้า Facebook เขาจะดัน อ่า นำส่งคลิปไหนอะ <chuckles> คลิปอะไรคนก็ดู อืม แบบบางที บางทีอะ ถึงจะทำคลิปดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่นำส่งอะ มันก็วิวก็ระดับพันระดับหมื่นนะ แต่ถ้าคลิปธรรมดาๆ บางทีคลิปก็ไม่ได้แบบ บางทีเรา เรา เท่าที่เรามองอะ มันก็ยัง อ่า บางทีมันมีคลิปดีกว่านี้แหละ แต่คลิปไหนที่เขานำส่งอะ ถึงแม้ว่าเนื้อหามันก็ไม่ได้ดีมากมายอะไร แต่ถ้าเขานำส่งอะ คนก็ดู บางทีก็เป็น <chuckles> หลายล้านวิวได้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่า แต่เราสังเกตนะ ถ้าเขาจะนำส่งคลิปให้เราอะ ระบบจะนำ นำส่งอะ จะต้องขยันโพสต์ สังเกตดิ ของเราเนี่ย ช่วงไหนถ้าเราไม่ขยันโพสต์นี่ เหมือนกับถูกปิดกั้นการมองเห็น การเข้าถึงจะน้อยลง แต่ถ้าเราขยันโพสต์เนี่ย เขาจะนำส่งเลย แล้วเราก็ไปสังเกตของคนอื่นด้วย เพจใหญ่ ๆ เพจที่เขาคลิปปังบ่อยๆอะ ที่มีผู้ติดตามตามเยอะๆอะ เขาจะขยันโพสต์นะ แล้วก็ไม่ได้โพสต์ช่วงเดียวนะ เขาจะโพสต์แบบเป็นทุกๆชั่วโมงเลยนะ โพสต์แบบเดี๋ยวว่างเป็นโพสต์ โพสต์วันหนึ่ง สิบยี่สิบ คลิป แล้วเขาโพสต์ตลอดเวลาเลยนะ เขาไม่ได้แบบว่าโพสต์แล้วปุ๊บเว้นไปยะยาวเลยนะ ก็เพจที่เราไปเห็นน่ะ โพสต์ทีแบบโอ้โห วันหนึ่งหลายคลิป แล้วก็ลงโพสต์บ่อยๆ บ่อยมากๆเลย บางทีก็โอ้โห คือการเข้าถึง <clears throat> การเข้าถึงมันจะดีขึ้นไง เพราะว่าเขาก็นำส่งตลอดอะ ทุกครั้งที่โพสต์เขาก็นำส่งขึ้นไปแหละ อืม ถ้ามีคนสนใจ มีคนมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์นั้น คนสนใจเขาก็นำส่งไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ อ่า คนเริ่มหยุดการสนใจอันนั้นแล้วเขาก็อาจจะชะลอลง เขาก็ไปดันอันอื่นที่คนสนใจนะ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า อืม เหตุผลที่ว่ามันอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าทำไมช่วงนี้การเข้าถึงเราถึงดีขึ้นก็เพราะว่าเราขยันโพสต์อะนะ